โพลีคอตตอนนะคะป้ายซิมบ้าเป็นงานแฟชั่นสาวอวบนะคะเบอร์1ขายมา108รอบแล้ว ป้ายนี้ นี่โอเค เป็นงานออกสาวอวบนะคะพี่ๆขอสาวอวบนะจ๊ะ งานก็สวยนะเนี่ย
ใหม่ก็ใหม่สวยก็สวย
<laughs> งงใจ เปิดกี่รอบสวยทุกรอบเลย ต้นทุนประมาณ15 บาทนะคะพี่ๆ
ตัวนี้ปัก
เรียบหรูไหม สวยเนาะ เนี่ยพี่ๆเวลาลายเยอะๆแบบนี้เอาไปแยกทำราคานะคะลายน้อยๆก็ขายอีกราคาหนึ่งก็ได้นะ ตัวนี้เป็นเซ็ต เป็นงาน oversize เนาะ ต้นทุนประมาณ15 บาทนะคะพี่ๆเป็นแบบวัยกลางคนก็ได้นะคะ สาวๆออฟฟิศก็ได้เนาะ ข้าราชการนี่แต่งตัวเรียบร้อยนะคะ ไซส์อยู่ประมาณ L ป่ะวะ ไซส์จะเริ่มประมาณ L นะพี่ๆ L XL 2XL 3XL นะคะ ได้ประมาณ 230 ตัวบวกลบค่ะคุณพี่ กระสอบรีวิวส่งฟรี กระสอบใหม่ค่าส่งปลายทางนะคะ มีเป็นเชิ้ตเป็นอะไรเรียบร้อยเรียบร้อยข้าราชการเนาะคุณครู อะไรจ๊ะ
ใส่ได้หมด
ใส่ได้ทุกเพศทุกวัยอ่ะอันนี้จริงๆอ๋อไม่ได้ทุกเพศ เพศหญิงนะคะ ทุกวัยดีกว่า วัยทำงานก็ได้นะคะ แม่บ้านก็ได้ผู้ใหญ่ได้หมด บางที่เขาให้แต่งตัวเรียบร้อยเนาะพี่เนี่ยได้เลยเป็นเชิ้ตเนี่ย อันนี้เป็นเหมือนปีกผีเสื้อนะคะ สวย รูดอย่างเงี้ย ต้นทุน 15 บาทเท่านั้นนะคะ ไปคัดไปแยกทำราคาเอาอีกทีเนาะเนี่ยอย่างเงี้ยดูเรียบหรูดูแพงนะคะ สไตล์แบบนี้ ใครขยันเอาไปรีดนิดนึงนะพี่บอกเลย งานเลิศ สินค้าที่โกดังเป็นมือสองทุกอย่างทุกรายการนะคะ จะมีเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียบ้าง 5% 10% แล้วแต่กระสอบนะจ๊ะ ต้องไปแยกไปทำราคาเนาะ บางตัวเปื้อนนิดหน่อยเห็นนะพี่เปื้อน1จุดอย่างเงี้ยเอาไปซักเอานะ ไม่ต้องไปซีเรียสมันนะ เพราะต้นทุน 15 บาท ต้นทุนไม่แพงนะคะ
ปักปัก
เนี่ยปักบางคนก็ไปแยกทำราคานะคะ
ตัวนี้เป็นลูกไม้ เนี่ยบางตัวเนี่ย CK แบรนด์นี้ก็แพงนะ ลูกค้าเอาไปขายราคาทำราคาได้
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยก็ไปขายแบบว่าข้าราชการได้นะคะ โอ้ย สวยมาก อันนี้เป็น detail ปักๆนะคะ งานดีมาก ต้นทุนต่ำมาก เป็นงานเบอร์หนึ่งนะคะพี่เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยนะ ทุกกระสอบทุกเกรดกระสอบมีเปื้อนเสียทุกกระสอบ ทุกเกรดดีกว่า แต่เราต้องแยกทำราคานะคุณพี่นะ
สวย
เนี่ยเห็นปะอย่างเงี้ยก็เรียบหรูดูแพงเห็นปะอันนี้ดูแพงมากเลยนะ แต่คือต้นทุน 15 บาทเท่ากันหมด พี่ๆต้องแบบเอ้ยไปคัดไปแยกทำราคา บางคนเอาไปรีด บางคนเอาไปซักนะคะ เนี่ยดู อันนี้ก็ออกแนววินเทจนะ ตัวใหม่เขาก็มีเนี่ยยังไม่ได้ใส่เลยนะคะ สวัสดีค่ะพี่นงรัก ตัวนี้ก็เชิ้ต ออกเป็นแนว mini dress ได้เลยตัวนี้แบบยาวๆอ่ะเนาะ ขายดีไหมคุณพี่ ช่วงนี้ใครเป็นไงกันบ้าง ใครสนใจสินค้าอะไรนะคะ ทักแชทไปเลย ใครมีแอดมินคอยตอบให้อยู่นะคะ เนี่ยอย่างเงี้ย อย่างตัวเนี้ยก็เป็นเชิ้ตวินเทจนะพี่นะ เนี่ยเชิ้ตวินเทจเลย ใช่ค่ะ L XL 2XL 3XL ประมาณอวบๆนะคะพี่ งานดีพี่นงรัก งานดีงานสะอาดเป็นเบอร์หนึ่งนะคะ ต้นทุน 15 บาทเท่านั้นนะคะ
นี่อันนี้เป็นแบบ เซ็กซี่ตะข่ายตะข่าย นี่ตัวนี้ก็แบบ ตกแต่งนี้นิดนึง
พรุ่งนี้เปิดค่ะ มากันได้เลย เปิดทุกวันอยู่ 16 วันเดียวนะคะ เวลาไลฟ์อ่ะให้ดูทุกตัวนะพี่ๆ จะได้แบบตัดสินใจได้ถูกนะคะ สาวอวบแบบไม่มีแก่ไหมคะ เป็นยังไงวะ มันใส่ได้ทุกวัยอ่ะคุณพี่
อืม ปัก
เนี่ยคนทำงานก็ใส่ได้เป็นแนวเชิ้ตแบบนี้นะคะ ป้ายนี้จะติดเชิ้ตค่อนข้างเยอะ โอเค รีวิวส่งฟรีกระสอบใหม่ค่าส่งปลายทางนะคะ
เนี่ย สวย
เนี่ยดูดิมันออกแนวเชิ้ตผู้ดีอ่ะดูแพงอ่ะพี่ๆใครแบบขยันเอาไปรีดนะบอกเลย ดูดีมีระดับมากขึ้นกว่าเดิม
อันนี้วินเทจ ดอกลายดอก
บางตัววินเทจก็ไปแยกทำราคาเอานะคะต้นทุนประมาณ15 บาทพี่ๆ ตัวนี้ก็เป็นเชิ้ตพี่ๆทำงานใส่ได้นะคะ
แม่วางเองอ้วน นี่ก็เป็นแต่งลูกไม้แบบเนี้ย บางตัว
มีเพชรด้วยอะไรแบบนี้นะคะ ดีไซน์เขาน่ารักดีไซน์เขาแบบละตัวนะมือสองเขาจะไม่ค่อยเหมือนมือหนึ่งนะคะ แบบละตัวไซส์ละตัวเนาะ
อืม
ช่วงนี้นะเศรษฐกิจไม่ค่อยดีเสื้อผ้ามือสองเป็นอะไรที่ขายดีมากนะคะ กระสอบชีฟองไม่มีค่ะพี่นงรักมีแต่ว่ามันแพงนะ นี่อย่างนี้ก็สวยนะบางตัวเป็นหัวผ้าก็ไปแยกทำราคานะคะแต่บางตัวแบบเอ้ยสีไม่ค่อยลดเท่าไหร่ก็ขายรองลงมานะคะ20-30ขายไปเลยพี่จ๋าต้นทุน15 บาทนะคือกำไรมันไปไหนถึงไหนแล้วนะคะบางทีเนาะ
มันไม่บอก วางตรงนี้เองผู้หญิงโน่น นี่
เสือ แม่เสือสาวนะเมื่อกี้
เอาไปรีดแล้วมันจะเห็นทรงนะ
มันจะดูใหม่เนาะ
นี่มีมุกมีอะไรก็เอาไปแยกทำราคาได้นะ
เอาไปแวะ
เอาไปแวะ
เอาไปแวะเอ้ยน่ารักตัวนี้ดีเทลน่ารักมากนะคะ ต้นทุนถูกมากพี่ ตัวเนี้ยชีฟองมันก็มีชีฟองติดมาบ้างนะพี่นงรักเนาะ กระสอบหนึ่งอ่ะ45 กิโลเลยนะคุณพี่ประมาณ230ตัวบวกลบ
ตัวนี้สีมัน
ช่วงนี้แบบรวม5ค่ะพี่นงรักแต่มันจะเขียนโพลีคอตตอนนะคะจะเป็นงานเบอร์1สภาพค่อนข้างสวยเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยต้นทุนประมาณ15 บาทเท่านั้นนะคะป้ายนี้คือแบบขายมาไม่รู้ต่อกี่รอบต่อกี่รอบแล้วนะคะ
อืม
ขายดีตลอดลูกค้าติดเยอะนะ เนี่ยลายวินเทจเนี่ยไปแยกทำราคา ความใหม่นะช่วงนี้นะมือหนึ่งขายไม่ดีเท่ามือสองนะพี่เพราะว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะทุกคนก็นิยมของถูกนะคะ เสื้อผ้ามือสองเป็นอะไรที่ขายดีมากช่วงนี้
ตัวนี้เป็นลูกไม้ นี่ ลูกไม้ทั้งตัว
อย่างลูกไม้บางคนก็แยกทำราคาได้นะพี่นะ เนี่ยอันนี้ก็แบบดีเทลคอเขาจะปักๆอ่ะ
นี่ก็สวยเป็นแบบลูกไม้อีกแล้วนะคะ
สวย เนี่ยอย่างเงี้ยลายสวยๆเอาไปรีดนี่ใหม่มากนะคะโคลัมเบียก็มาคุณพี่
เนี่ยมันจะตกแต่งลวดลายอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เซิร์งอะไรมุก
นี่แบบปักดอกไม้ดอกไม้
ไฮไฮทุกวัน Smile Queen ไฮทุกวัน
เอาอ้วนไม่ทำงานเลยอ่ะ
ห้องเก็บยัง ฮะห้องเก็บกันยัง
เก็บกวาดถูยัง
เก็บกวาดแล้ว
นี่ลูกไม้ ถูห้องยัง
ถูแล้วค่ะ เหลือให้เดี๋ยวให้เอ็มไปกรอกน้ำ
นี่ใช้ได้นะเนี่ย
อ้าว ใครสั่งของกู
ค่ะ สาว
กินทั้งวันเลยโอ
เออ้
ยน่ากลัวจริง
กลัวมากวันนั้นเห็นมันกินทั้งวันแล้วกลัวเลยอะ
นี่มีปักปักพวกเนี้ยเขาไปแยกขายกันเนาะ
เอาไปรีดนะรีดแล้วก็เลิศ รีดก่อนแล้วจะเลิศนะคะ เอมจำไม่ได้หรอถ้าเอมอ้วนเอมจะเหมือนลิซ่านะ ลิซ่าคนนั้นน่ะอ้วนๆที่อยู่ริมทะเลอ่ะ จำได้ไหม ลิซ่ามึงดูหน้าลุงดิใช่หนูจะเหมือนลิซ่า
มันคิดว่ามันเป็น แบ็คพิง แบล็คพิงอีเหี้ย ว่าอย่าเอามากอดอย่างนี้มันเป็นฝุ่นแล้วเนี่ยแมสก็ไม่ใส่
ลิซ่าหรือพิซซ่าไม่รู้ตอนนี้
นี่ปักปักแบบเนี้ยจะขายกันราคาแพงเนาะ
เอาไปรีดนะคะทุกคนบางคนขยันรีดก็จะทำให้เสื้อผ้าแบบว่าดูมีราคามากขึ้นเนาะดูทรงออกอะ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยลายวินเทจ นี่ลายเชิ้ตวินเทจนะแบบนี้
อืม นี่ตัวนี้สวยสีสวย
เนี่ย detail เขาน่ารักนะทุกคน ต้องรู้จักขายนะเสื้อผ้ามือสองเนี่ย
ลายสวยก็ขายแพงก่อนเนาะ
บางทีเราก็ต้องคิดแล้วคนอื่นทำไมเอาไปขายได้แล้วทำไมเราขายไม่ได้อะไรอย่างนี้นะคะเราต้องคิดด้วยนะพี่นะ สมมุติ100 คนเนี่ยเอากระสอบนี้ไปขายดีทุกคนเลยทำไมหนึ่งคนน่ะ หนึ่งคนเขาขายไม่ได้อะเขามีปัญหาอะไรนะคะบางทีเราก็ต้องคิดตรงนี้ด้วยนะ ป้ายมาลูกมา มันอยู่ที่ skill ประสบการณ์ของแต่ละคนนะคะพี่ๆป้ายซิมบ้านะคะ poly cotton ป้ายนี้ติดงานเชิ้ตเยอะเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียประมาณ 5-10% นะคะแต่พี่ๆเอาไปแยกได้ขายวัยกลางคนขายวัย30 up ได้เลยนะคะขายแบบข้าราชการหน่วยงานที่แบบแต่งตัวเรียบร้อยเรียบร้อยก็ลดต้นทุนต่ำกำไรสูงนะคะเฉลี่ยประมาณ15 บาทเองคุณพี่